สำหรับรางวัลที่ 3 นะครัช นั่นก็คือรางวัล ท่าเต้นโดนใจวัยรุ่น of the year <laughs> เอาสิ ปีที่ผ่านมานี้ เต้นกันยับอะ ใครจะเป็นผู้ผ่านเข้ารอบบ้าง ไปดูเลย
ขอดูเธอหน่อย ฉันเองก็เปิดละ ใจที่ยังไม่เปิด อยากได้แฟนเก่าเพิ่มมาเอาอีกคนหนึ่งมาจะดีอย่างนั้นดีอย่างเงี้ยอีกสักคนยิ่งดี look สิ ก็ look สิ อย่ามัวแต่ซึมนั่งงำคำอยู่อย่างนี้
และรางวัลท่าเต้นโดนใจวัยรุ่น of the year ตกเป็นของ ไหนอะ อ๋อ นั่นของมันตก ไม่ใช่ไม่เหมือนกัน ตกเป็นของ <laughs> ลุ้นประครัช เป็นของ อยากได้แฟนเก่าเพิ่มไหมของ four-mod นั่นเองครับผม
อยากได้แฟนเก่าเพิ่มมาเอาอีกคนหนึ่งมาจะดีอย่างนั้นดีอย่างเงี้ยอีกสักคนยิ่งดี
ใจเย็นๆอ่ะนี่ก็แบบจะพูดไม่ออกแล้วเหมือนกันนะคะ
เสียงมันติดในคอ
ค่ะขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ ที่ช่วยกันโหวตนะคะ เป็นท่าเต้นของ four-mod นะคะ ที่ได้รางวัลนะคะ ดีใจมากๆเลยนะคะคุณแฟนคลับทุกคนเลยนะคะ แล้วก็ขอบคุณที่ประกาศเราสองคนด้วยนะคะ timethai
รักนะคะจุ๊มจุ๊ม
เออ
เอาฉันรักได้ทำไมอ่ะ
อ๋อของฉันไง
อ๋อฉันขอโทษฉันลืมไปขอบคุณนะคะขอบคุณมากค่ะ รักนะคะ
เข้ามาใช่ไหมงั้นฉันทิ้งมันเขาดีไหม make sure